สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ พิพัฒน์ประกาศชัด เจอจับปรับต่างด้าวทำงานผิดกฎหมาย ส่งกลับประเทศทันที พิพัฒน์ประกาศชัด ไม่ยอมให้การจ้างงานผิดกฎหมายเป็นเรื่องปกติ เร่งปราบต่างด้าวแย่งงานคนไทย หากเจอจับปรับส่งกลับประเทศทันที พบสวมรอยพ่อค้าแม่ค้า ช่างทำผม นวดไทย งานเสมียน ขายของหน้าร้าน ไปจนถึงงานกรรมกร นายภูมิพัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า นายพิพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ประกาศแนวทาง ไม่ยอมให้การจ้างงานผิดกฎหมายเป็นเรื่องปกติ โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานของกระทรวงแรงงานบูรณาการคุ้มครองโอกาสแรงงานไทย และจัดระเบียบแรงงานต่างชาติ เนื่องจากได้รับข้อร้องเรียนของประชาชนจำนวนมาก เกี่ยวกับการจ้างงานผิดกฎหมาย และแรงงานต่างชาติแย่งอาชีพคนไทย ปัญหาสำคัญคือนายจ้างไม่ปฏิบัติตามกฎ หรือจ้างงานอย่างไม่ถูกกฎหมาย เพราะไม่อยากยุ่งยาก และเจ้าหน้าที่บางส่วนรู้เห็นเป็นใจ ไม่บังคับใช้กฎหมาย ทำให้นายจ้างและแรงงานผิดกฎหมายเกิดความย่ามใจ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบจึงต้องทำงานเชิงรุก และต้องอาศัยประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแส โดยกระทรวงแรงงานจะเป็นหน่วยงานหลักในการปราบปรามผู้ที่กระทำความผิดร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ เพื่อไม่ให้แรงงานไทยได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้ โฆษกกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ผลการตรวจสอบและดำเนินคดีคนต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยทั่วประเทศ เจอจับปรับส่งกลับประเทศ ที่มีกรมการจัดหางานเป็นด่านหน้าลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกหลายหน่วย ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2568 พบว่าประเภทงานและอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำ บัญชีที่ 1 ห้ามโดยเด็ดขาด มีการตรวจสอบแรงงานต่างชาติ 4,437 คน ดำเนินคดี 417 คน เป็นงานเร่ร่อนขายสินค้ามากที่สุด รองลงมาคืองานตัดผม งานนวดไทย งานเสมียนพนักงานหรือเลขานุการ งานขับขี่ยานยนต์หรือพาหนะ บัญชีที่ 3 ห้ามโดยมีเงื่อนไข ตรวจสอบแรงงานต่างชาติ 4,720 คน ดำเนินคดี 53 คน เป็นงานช่าง ก่ออิฐ ช่างไม้ ช่างก่อสร้างอาคารมากที่สุด รองลงมาคืองานกสิกรรม เลี้ยงสัตว์ ป่าไม้ ประมง บัญชีที่ 4 ห้ามโดยมีเงื่อนไข ตรวจสอบแรงงานต่างชาติ 22,441 คน ดำเนินคดี 696 คน เป็นงานขายของหน้าร้านมากที่สุด รองลงมาคืองานกรรมกร ท่านพิพัฒน์ย้ำว่า จะต้องทำเรื่องนี้ให้เกิดผลสำเร็จรูปธรรม และมีความเด็ดขาด โดยขอความร่วมมือจากนายจ้าง สถานประกอบการ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาสิทธิแรงงานไทย และสร้างระบบการจ้างงานที่มีมาตรฐาน หรือหากประชาชนพบเห็นการจ้างงานแรงงานต่างชาติผิดกฎหมาย แย่งงานคนไทย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน โทร 023 541 729 หรือสำนักงานการจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1 ถึง 10 และสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 หรือสายด่วนกรมจัดหางาน 1694 ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ